ผมสวัสดี เอฟ ซี ยามเช้าครับ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้ามายาม กุ้งนะครับ ตอนนี้หกโมงสิบเจ็ดครับ ตอนผมลุกก็ประมาณหกโมงเจ็ดนาทีครับ ไวมากๆครับเวลา ก็ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับ นี่ครับ นี่ทางเข้ามาที่ดักกุ้งนะครับ ผมดักไว้ตรงนี้หลังนึง ก็เข้าไปข้างในที่เราถ่ายดูนะครับ เข้าไปข้างใน ไม่ลึกหรอกครับ เข้าไปข้างในก็อีกหน่อยเดียวนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูหลังแรกกันเลยนะครับ ว่าจะเยอะหรือเปล่าจะติดไหมนะครับ ไปครับ ไปครับ ติดหรือเปล่า หลังแรกของเรานะครับ ตรงนี้ ติดก็บอกนะครับ ถ้า เหยื่อติดเรานะครับ นี่ครับถุงปุ๋ยเราอยู่นี่ ดักไว้ตรงนี้ครับ เราดักไว้ตรงนี้ แก้เชือกก่อนครับ มา หลังจากที่ไม่ได้ดักเป็นเดือน ชื่อโอ้ยทำไมมันขาดครับนี่ นี่ มันยิงไม่เต็ม เต็มอันนี้อยู่ครับ ไม่เต็มแบบอยู่อันนี้ อ๋อนี้ยังครับ ยังไม่ติด ยังไม่บอกครับ ยังไม่บอกเหยื่อครับ ยังครับ ยังไม่ค่อยติดดีครับ ยังไม่บอกเหยื่อครับ ยังยัง ต้องเข้าไปข้างในก่อนครับ ขอเก็บหลังนี้ก่อนครับ ถึงแล้วนะครับนี่ นี่เราขี่รถมาเมื่อกี้นี้โอ้ย เมื่อกี้ ที่เราขี่รถขึ้นมาเมื่อกี้นี่นะครับ เกือบขึ้นไม่ไหวครับ มันอันนั้นนะครับมันใส่เกียร์สอง นี่ ไปครับไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้น ดักกุ้งดีกว่า ลึกนะครับน้ำตรงนี้ ลงไปก็ ซับเอวนู่นละมั้งครับตรงนี้ ครับมาลุ้นหลังนี้ นี่เชือกมัดไว้ตรงไหนโอ้นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ ครับ อืม อืมก็ ติดอยู่นะครับแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ยังไม่บอกครับ ติดอยู่นะครับแต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับนี่ ติดอยู่ครับแต่ว่าไม่ค่อยเยอะ ตรงนี้ติดอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไปครับ เอ๊ะทำไมยังไม่ค่อยติดเลยครับ เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะรีบมาดักนะครับ มาดักที่เดิมผมนี่แหละ เมื่อวานมาช้าไปครับ เขามาแย่งที่ไปแล้ว ผมก็มองไม่เห็นหรอกครับในกล้อง อืม อืม ติดอยู่ครับติดอยู่ เหยื่อผมก็บอกแล้วครับ เหยื่อผมก็คือลำครับ หัวหันแล้วก็น้ำปลาร้าครับ นี่ โอ้ยยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับนี่ ยังครับมันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไม่เหมือนหมายที่ตรงนั้นเราครับที่เรามาดักกันนั่น ติดดีดีครับตรงนั้น ติดดีครับตรงนั้น ไปครับ ไป ยามหลังต่อไปครับ ตรงนี้ที่เขาดักกันนี่เป็นไอ้ มุ้งมั่งนะครับ มุ้งแบบที่ผมดักมั่งแล้วก็ไอ้ ยังไง แล้วก็แล้วก็ไอ้มุ้งอีกแบบนึงก็คือที่มันเป็นสีฟ้าๆนะครับ ที่ผมเคยดักให้ดูนะครับ มุ้งที่มันใส่ไม้มีขาไม้มันนะครับ ชึบ โอ้ย ติดแต่ปลา กุ้งไม่ติดเลยติดแต่ปลาครับ นะ โอ้ยติดทำไม อย่างนี้ครับ ไม่ต้องติดหรอกปลาไม่ต้องการ จัดการแต่กุ้งอะครับ ต้องการแต่กุ้ง นะครับ มาดูหลังนี้ ติดไหมเอ่ย นี่ ผมดักไว้ตรงนี้ครับ เชือกกับอายุอันยะครับ เชือกฟางมันไม่ดีหรอกครับเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็แตก ไป แปลกใจครับกุ้งไม่ค่อยติดเลย เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะรีบมาดักที่เดิมผมดีกว่า อืมกุ้งไม่ค่อยติดเลยครับ หลังนี้เห็นปลาลอยเลย ติดแต่ปลาเท่านั้นมั่งครับ เฮ้ยนี่ขาดไปเลยครับเชือกหลังนี้ เป็นเชือกกอ เดี๋ยวหาไม่ เออครับหลังนี้ติดดีสุดเลย เนี่ยครับ หลังนี้ติดดีสุด แต่ก็เพราะเจ้าไอ้แจ๊ะอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ได้มีเยอะหรอครับเลย เดี๋ยวผมจะดักใหม่ ผมจะไปดักใหม่ครับหมายเก่าผมนั่นแหละต้องเอาให้ได้ครับวันนี้ แต่ต้องรีบไปแต่ตอนเย็นครับประมาณ สี่โมงเย็นครับ และสี่โมงเย็นก็ เดี๋ยวรอลุ้นครับ สรุปผลงานครับ นี่ครับเอ้ยยังไม่พอได้ขายหรอกมั้งครับนี่ว่าจะขายอยู่ครับ นี่เป็นหัวอาหารนะครับที่ใหญ่ๆเนี่ย นะครับเอ้พอเจาะไอ้แจ๊ะครับนี่ข้างหลังติดปลามั่งติดกุ้งมั่ง ส่วนน้อยครับไปครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมว่าจะดัก เอาวันนี้ลองดัก ใกล้บ้านดูครับแถวบ้านดูซิว่ามันจะได้เยอะหรือเปล่ากับหมายที่เรามาไกลนี่นะครับ มาครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ฝากกดไลค์ครับกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ